นิทานเรื่องการผจญภัยในดินแดนลึกลับ ของเฉิดฉายและดาวประดับ การเดินทางสู่ดินแดนลึกลับ เฉิดฉายและดาวประดับ เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ทั้งสองเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห้อมล้อมด้วยป่าและภูเขา วันหนึ่ง ทั้งสองได้ข่าวลือถึงดินแดนลึกลับ ที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ และพลังเวทมนต์ พวกเขาตัดสินใจออกเดินทางด้วยกัน เพื่อสำรวจและค้นหาความลับของดินแดนนั้น ระหว่างทาง พวกเขาก็ได้พบกับจรัสเพชร ชายหนุ่มผู้มีเสน่ห์และความสามารถมากมาย จรัสเพชรช่วยพวกเธอจากสัตว์ร้ายในป่าด้วยทักษะการต่อสู้ที่น่าประทับใจ และหลังจากนั้น พวกเขาก็ร่วมกันเดินทางไปยังดินแดนลึกลับด้วยกัน เฉิดฉาย ข้าไม่เคยเห็นใครที่สามารถต่อสู้ได้เก่งแบบนี้มาก่อนเลย ข้าชอบเขามากจริงๆ ดาวประดับ ใช่ ข้าก็รู้สึกว่าจรัสเพชรเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างพิเศษ แต่ข้าไม่ได้คิดว่าเขาจะสนใจข้าแบบนั้น เฉิดฉายคิดในใจ เราต้องทำให้เขาหันมาสนใจเราให้ได้ หลังจากเดินทางลำบากหลายวันในที่สุด พวกเขาก็มาถึงดินแดนลึกลับ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และดอกไม้เรืองแสง เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่า พวกเขาก็พบกับซากปรักหักพังโบราณ ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ มีแสงสว่างลึกลับจากหินคริสตัลที่ประดับอยู่รอบๆ ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจ เฉิดฉายเริ่มสังเกตเห็นว่าจรัสเพชรกับดาวประดับ เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น จรัสเพชรคอยดูแลดาวประดับ และมีรอยยิ้มให้เธออยู่เสมอ เฉิดฉายเริ่มรู้สึกถึงความอิจฉาริษยา และเริ่มวางแผนในใจ เฉิดฉาย ดินแดนนี้ช่างสวยงามจริงๆ แต่ข้ารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เราต้องค้นหาอยู่ ดาวประดับ ข้าเห็นด้วย เราอาจพบสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ จรัสเพชร ข้าจะอยู่ข้างเจ้าทั้งสอง อย่ากังวลเลย เราจะหาทางกลับออกมาได้ เมื่อเฉิดฉายเห็นว่าจรัสเพชรสนิทสนมกับดาวประดับมากขึ้น เธอเริ่มรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่างเสียแล้ว เธอจึงใช้กลอุบาย โดยแสร้งทำเป็นเห็นบางสิ่งในป่าที่น่าสนใจ และนำดาวประดับ ไปในทิศทางที่อันตราย ดาวประดับ ข้าเห็นเงาของอะไรบางอย่างอยู่ในป่าลึก ข้าว่ามันอาจเป็นสมบัติที่เรากำลังหาอยู่ก็ได้นะ เฉิดฉายพูด พร้อมชี้ไปยังเส้นทางที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และหนามแหลม ดาวประดับเริ่มลังเล แต่ด้วยความเชื่อใจในเฉิดฉาย เธอก็ตัดสินใจ ตามไป ขณะเดียวกันเฉิดฉายตั้งใจที่จะทิ้งดาวประดับไว้ในป่าลึก เพื่อให้เธอหลงทาง ดาวประดับเอ่ยขึ้น เจ้ามั่นใจหรือว่าเราไม่ควรกลับไป ไปร่วมกับจรัสเพชรก่อน ข้ารู้สึกว่าทางนี้มันอันตรายเกินไป เฉิดฉายแกล้งยิ้ม เจ้าไม่ต้องกังวล ข้าจะอยู่กับเจ้าเอง ดาวประดับ ขณะที่ดาวประดับเดินตามเฉิดฉายไปในป่าลึก จู่ๆ พวกเขาก็พบกับกับดักที่ถูกซ่อนไว้ เถาวัลย์และกิ่งไม้ร่วงลงมาทับพวกเธอ ดาวประดับตกใจ แต่เฉิดฉายกลับวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งดาวประดับไว้เบื้องหลัง เฉิดฉาย เฉิดฉาย เจ้าไปไหน ช่วยข้าด้วย ดาวประดับร้องเสียงดัง ทันใดนั้นจรัสเพชรซึ่งตามมาหาพวกเธอก็ได้ยินเสียงของดาวประดับ เขารีบมาช่วยดาวประดับออกจากกับดักนั้น และพาเธอกลับไปยังที่ปลอดภัย ดาวประดับเอ่ยขึ้น ข้าคิดว่าเฉิดฉายจะช่วยข้า แต่เธอกลับทิ้งข้าไว้ จรัสเพชรจับมือดาวประดับ ข้าไม่รู้ว่าเธอทำแบบนั้นทำไม แต่ข้าไม่ทิ้งเจ้าแน่นอน จรัสเพชรกล่าว หลังจากนั้นจรัสเพชรช่วยดาวประดับกลับมา เขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับเฉิดฉาย เจ้าทิ้งดาวประดับไว้ในป่าทำไม ทำไมเจ้าถึงทำแบบนั้น จรัสเพชรพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เฉิดฉายทำเป็นร้องไห้ และแซงบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิด เธอไม่ได้ตั้งใจให้ดาวประดับติดอยู่กับกับดักนั้น แต่จรัสเพชรไม่เชื่อ ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าไม่ได้จริงใจกับดาวประดับ เธอเป็นเพื่อนของเจ้า แต่เจ้ากลับทำร้ายเธอ ข้ารักดาวประดับ และข้าจะอยู่เคียงข้างเธอ จรัสเพชรกล่าวด้วยความหนักแน่น จรัสเพชรจับมือดาวประดับ และประกาศความรักต่อหน้าเฉิดฉาย เฉิดฉายรู้สึกเสียใจ แต่ก็เข้าใจว่าเธอได้ทำผิด ดาวประดับมองเฉิดฉายด้วยความสงสาร และไม่คิดโกรธเธอ เจ้าคือเพื่อนของข้าเฉิดฉาย ข้าหวังว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ ดาวประดับกล่าวด้วยความใจดี เฉิดฉายรู้สึกสำนึกผิด แต่เธอก็ยอมรับผลของการกระทำของตนเอง และยอมปล่อยให้จรัสเพชรอยู่กับดาวประดับ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ